คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับทำ file system restore หรือย้อนเวลาคอมพิวเตอร์กลับมาวันที่เครื่องไม่ได้มีปัญหาในกรณีที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วอนาคตหรือวันข้างหน้ามันมีปัญหาเราสามารถย้อนเวลากลับมาวันที่ไม่มีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราติดตั้ง Windows ติดตั้งโปรแกรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมของเราสมบูรณ์ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราอยากจะสร้างไฟล์ restore ณวันนี้เก็บไว้เพื่ออนาคตมันมีปัญหาเราจะได้ย้อนกลับมาได้นะครับ ก่อนอื่นให้เราคลิกขวานะครับที่ This PC นะครับหรือ My Computer ของเราคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกล่างสุด Property ครับผมคลิกเข้าไปครับ จากนั้นขวามือของเรานะครับ มันจะมีคำว่า Advanced System Setting เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราเข้ามาตรง System ตรงนี้ครับ เราจะสร้างไฟล์ Restore หรือ file System นะครับ เราก็จะสร้างคือไดซีของเราคือไดที่มี Windows นะครับ ที่เราติดตั้งนะ มันปิดอยู่นะครับผมมันปิดอยู่ให้เราคลิกนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็มาตรง config ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เรามาติ๊กเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ไฟล์เขาเรียกว่าไฟล์restore นะครับผมให้เราคลิกเผื่อไว้นะครับ สักประมาณ 9 GB เราลากมานิดนึงนะครับ เผื่อเวลาเราทำไฟล์ restore นะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นนะครับเรากด apply ครับผม กดโอเคครับ อันนี้คือการเปิดนะครับ มันจะ on แล้วเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการสร้างนะครับ สร้างไฟล์ restore หรือ file system นะครับ ให้เราเข้ามาตรง create ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นตรงนี้เราตั้งชื่อนะครับ ผมก็แล้วแต่เรานะครับ Win 10นะครับ ผมจะตั้งWin 10นะครับ ผมจะตั้งเป็นวันนี้นะครับ ผมก็คือวันที่1นะครับผม เดือน5นะครับ แล้วก็2024เราจะได้รู้ว่าไฟล์ที่เราสร้างเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะครับผม2024นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเรากด create ตรงนี้ครับ เขาจะทำการสร้างไฟล์ System หรือไฟล์ Restore นะครับ จากนั้นนะครับเรากดปิดตรงนี้ไปครับ จากนั้นนะครับพอเราสร้างไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ Restore เราสร้างได้เรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าวันที่1เดือน5วันนี้ผมสร้างเสร็จ ผมใช้อีกสักเดือน 2 เดือน Windows ไม่ได้มีปัญหา โปรแกรมที่เราติดตั้งใหม่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหามาใช้งานดี ผมก็สามารถสร้างได้อีก สร้างได้เรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะ restore นะครับ อยากจะย้อนเวลากลับมาวันที่เราสร้างเนี่ย เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้ครับ System Restore ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้เห็นไหมครับ เป็นรูปนาฬิกานะ จากนั้นเรามากด next ตรงนี้ครับ เขาจะขึ้นมาวันที่เราสร้างเห็นไหมครับ นี่วันที่เราสร้างวันที่ผมสร้างนะ นี่แหละครับ วันที่1เดือน5ปี2024สร้างตอน4ทุ่มนะ อย่างเงี้ย ถ้าเราสร้างไว้หลายตัวนะครับ อาจจะสร้างไว้ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ก็ช่างนะครับ เวลาเราเข้ามาหน้านี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะย้อนเวลาไปวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมติว่าผมอยากจะ restore กลับมานะครับ ในกรณีที่ผมใช้อีกสักประมาณเดือนหรือ 2 เดือน Windows มันมีปัญหา ผมอยากจะย้อนมาณวันนี้วันที่ผมสร้างใหม่นะครับ ผมก็คลิกตัวนี้ครับเห็นไหม จากนั้นผมก็จะกด next ครับ เนี่ยมันจะขึ้น restore แบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราสามารถสแกนไฟล์โปรแกรมได้ด้วยนะว่าโปรแกรมมันมีปัญหาหรือเปล่านะเนี่ยครับเราสามารถกดสแกนได้นะครับนี่เขาจะสแกนโปรแกรมนะครับผมในเครื่องของเรานะครับ ถ้าเราสแกนแล้วนะครับ มันมีปัญหา error มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ถ้าสแกนแล้วมันไม่ error ก็ปิดไปได้เลยครับ จากนั้นเราสามารถกดนะครับ finish ตรงนี้ครับ นี่นะครับเห็นไหมเราจะ restore ตรงนี้นะกด finish ครับเขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะ restore หรือย้อนเวลากลับมาวันที่เท่านี้เท่านี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเราโอเคเราก็กด yes นะครับผมเนี่ยกด yes นะครับ แล้วเขาก็จะ restore ย้อนเวลากลับมาวันที่เราสร้าง file system restore จำเป็นนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับคอมเรามีปัญหาหรือมันใช้งานมันค้างมัน hang บ่อย เราสามารถย้อนเวลากลับมาได้วันที่เราสร้างนะครับ เราสร้างไว้กี่อันก็ได้ เราจะสร้างไว้แบบ ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวที่เราเอาไว้ restore เราก็สามารถสร้างได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีสร้าง file system หรือไฟล์ restore นะใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับผม